ไม่ยอมนอนในบ้านค่ะ มาเฝ้าแม่เนี่ยแม่ก็เดินล้างจานทำนู่นทำนี่ไปถามว่าอ้วนจะนอนเฝ้าแม่ทำไม ยังไม่เข้าห้อง เนี่ยนอนเฝ้าแม่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะเบอร์สิบเป๊ะเลยค่ะขยายจนใหญ่บราซิลค่ะ ร้องจะเป็นจะตายอยู่แล้วเนี่ยค่ะ วิ่งตามแม่อ้อมหน้าบ้านหลังบ้านหน้าบ้านหลังบ้าน <laughs> แม่อ้อมไปจับนางนภา คือเนี้ยตะกร้ามันแตกใช่ไหมคะแม่อ้อมก็วิ่งกลับมาวิ่งเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ วิ่งกลับมาก็เพราะว่าต้องมาเอาตะกร้าที่บ้านตอนแรกคือมันฉุกละหุกมากไงก็เลยเรียกแม่เอ๋ เรียกแม่เอ๋คือไม่ตั้งใจไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันจะจับมันได้ไงคะ ก็เหนื่อย ตื่นเต้นด้วย ก็ พอจับนางนภาได้ใช่ไหมคะคือแม่อ้อสวิงครอบคือไม่ได้ตั้งใจอ่ะคือไม่ได้จริงๆคือไม่ได้ตั้งใจอ่ะ พอครอบเสร็จก็โทรศัพท์ไปบอกแม่เอ๋แม่เอ๋ก็แบบรีบมากเลยบอกทำไมไม่บอกล่วงหน้าบอกไม่ได้ตั้งใจจริงๆไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า พอจับเสร็จก็เอานาง ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวดูตามคลิปแล้วกันค่ะ คือแต่ว่าตื่นเต้นมากคือไม่ไม่เคยจับไงคะกลัวมันจะหลุดเหมือนกันนะพอดีมีพี่ข้างบ้านอ่ะพี่ที่บ้านติดกันนะเขาบอกว่า ให้แม่อ้อมอ่ะตลบสวิงสวิงมันยาวนะคะตลบตลบตั้งสองรอบอ่ะคือคือมันจะหลุดออกมาไงต้องตลบสองรอบ แต่ก็ภาวนานะคะไม่ให้มันท้องเนี่ยแม่อ้อมก็ภาวนาอยู่ให้หมอซาวดูก่อนนะคะ ไปอาบน้ำมาค่ะคนอุ้มบอกหลังจะหัก ตัดเล็บพี่ฝนเลือดออกอีกแล้วเนี่ยที่เท้าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่อาเบตาดีนทาให้พี่ฝนคือหน้าตาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบคือคือคือไม่อยากออกข้างนอกอยู่แล้วปกติอะ ก็เปิดแผลแม่ก็จะได้เห็นเท้าชัดๆหน่อยเพราะว่าตัวมันด่างเยอะไงคะ ตอนนี้พอขนหนาปุ๊บแม่อ้อมก็ทายาลำบากแล้วแม่อ้อมก็เลยต้องเปิดเปิดขนแล้วก็ทายาให้เหมือนเดิมเพราะว่าถ้าขนยาวเนี่ยจะไม่เห็นแบบ ที่มันเป็นอยู่ข้างในเลยอ่ะ มีเครียดหน่อยๆมีเครียดหน่อยๆ ความอ้วนของหมาสิคะเดี๋ยว ทายาให้ก่อนค่ะ ให้รางวัลขนมสองอันค่ะ ให้รางวัลในฐานะที่อาบน้ำตัดขนเสร็จเรียบร้อย ยังไม่ลุกอะค่ะ ไม่ลุกง่ายๆหรอกค่ะขี้เกียจค่ะพี่ฝนเนี่ยเห็นไหมคะว่าพี่ฝนนะเขาเป็นเยอะแม่อ้อมต้องคอยทาเดินเข้าเดินออกทายาและเนี่ยยิ่งหมอไปตัด ตัดขนเนี่ยจะเห็นคือตอนที่ยังไม่ตัดเนี่ยแม่อ้อมก็รู้ว่ามันมีแผลอยู่ด้านในอะนะคะเพราะว่าแต่ว่าเราอะจะมองไม่เห็นแบบเราก็จะเห็นแค่บางทีสะเก็ดแผลที่มันโผล่ออกมาอย่างเงี้ยคือ คือพี่ฝนเป็นภูมิแพ้นะคะไม่รู้จะทำยังไงแม่อ้อมไม่รู้จะทำไงคือต้องต้องทายาอย่างนี้ตลอดอะค่ะสักพักหนึ่งก็หายจุดจุดที่เป็นก็หายก็จะขึ้นใหม่ขึ้นใหม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะแม่อ้อมก็ต้องคอยดูแลพี่ฝนอย่างเงี้ยเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกดูแลพี่ฝนเนี่ยค่ะ เนี่ยดูแผลพี่ฝนสิเห็นไหม อืม เยอะมากค่ะเนี่ยเนี่ยโอ้โหแดงชัดแจ๋วเลยเนี่ย ทายาไปแล้วเนี่ยโอ้ยตายคือถ้าอาบน้ำมาใหม่ๆมันจะเห็นนี่แม่อ้อมสั่งไม่ให้เขาทาเอตัวอะไรก็ไม่รู้นะที่ที่มันทาแล้วมันเป็นมันจะมีกลิ่นนะแม่อ้อมสั่งไม่ให้เขาทาเพราะอ้อมแม่อ้อม ไม่เห็นแผลพี่ฝน โอ้ยตายเยอะมากเลยเดี๋ยวทายาต่อกันค่ะแต่พี่ฝนต้องกินสูตรเจเหมือนเดิมแล้วอ่ะคือเนี่ยแม่อ้อมให้กินแบบแซลมอนล้วนๆไงคะ คือต้องให้กินสูตรเจแล้วก็ผสมแซลมอนได้อะก็คือ กิน กินประเภทแบบ อะไรไม่ได้เลยอะ ตอนสูตรเจยังไม่เยอะขนาดนี้นะอันนี้แม่อ้อมให้กินแซลมอนล้วนๆเพิ่งจะกินแซลมอนล้วนประมาณสัก แซลมอนแล้วก็มีมีเนื้อแกะเนี่ยประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งละมั้งอาทิตย์เดียวละมั้งเนี่ย ต้องให้เดี๋ยวแม่อ้อมต้องให้เขากินสูตรเจเหมือนเดิมแล้วผสมพวกแซลมอนนิดหน่อย แล้วก็เสริมด้วยไข่ต้มกับ แครอทหรือผักต้มเอาอะ อืม